หลายผู้หลายคนบอกสิไปถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋ง จะต้องมีเงินติดถุงติดมือไปนะครับ เพื่อจะให้อุ๋งอิ๋งไปแลกกับการถ่ายรูป นี่บ่แม่นครั้งแรกนะพี่น้องนะ ที่อุ๋งอิ๋งได้เฮ็ดแบบนี้กับ FC นะครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นภาพที่เฮาเห็นแล้วมันสุดจะประทับใจจริงๆ นะครับพี่น้อง ซึ่งหลายครั้งหลายเทื่ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้เนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกจนมาถึงมื้อนี้จะทราบดีนะครับ ว่าสิ่งที่อุ๋งอิ๋งอยากได้จาก FC มากที่สุดคือกำลังใจนะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญ ขาดบ่ได้พี่น้องครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ ขอบพระคุณทุกๆ การติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์มเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกันนะครับพี่น้องครับ กดใจ กดไลค์ กดแชร์ และแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ รู้สึกจังใด ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาเบิ่ง ลองพูดลองคุยกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ผมนะครับ ในนามแอดมินคนมักหมอลำ ผมเห็นแล้วรู้สึกจะประทับใจ และอยากได้ให้ FC อีหล่าได้เห็น เพราะหลายคนนะครับบ่ได้สังเกตในจุดนี้นะครับ หลายคนเห็นคลิป แต่ไม่ได้สังเกตว่าอุ๋งอิ๋งทำแบบนี้นะครับ ผมเห็นแล้วประทับใจแฮงนะครับ อยากเล่าอยากกล่าวให้ FC อีหล่าได้เบิ่งได้ฟังไปนำกันอีกจักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมันเป็นภาพที่สุดจะประทับใจหลังจากที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งทำการแสดงเสร็จนะครับ ปากทางทางเข้าวัดลาดปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้นะครับพี่น้องครับ ซึ่งนะครับ เกิดเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ด้วยกันพี่น้อง ทำการแสดงเสร็จปุ๊บฝนตก อัศจรรย์ใจจริงนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ เลิกแสดงก็บ่ยอมกลับคือเก่าเหมือนเดิม อุ๋งอิ๋งก็บ่ยอมแพ้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ยังให้การต้อนรับนะครับ ให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้มาพบมาปะนะครับ ด้านหลังเวทีเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ ซึ่งอุ๋งอิ๋งย้ำอยู่ตลอด พูดอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจเท่านั้นที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยากได้นะครับ บ่แม่นนะครับพี่น้อง หลายผู้หลายคนเข้าใจผิดนะครับ ผมได้ยินข่าวมานะครับพี่น้องครับ หลายผู้หลายคนเข้าใจผิดว่าจะเข้าหาอุ๋งอิ๋ง จะถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋ง จะต้องมีเงินไปให้ บ่แม่นครับ บ่แม่นเด็ดขาดนะครับ หัวเด็ดตีนขาดนะครับ ผมกล้าการันตี ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับ นั่นมันไม่ใช่นะครับพี่น้อง สิ่งที่พี่น้องคิดนะครับ สิ่งที่เราเห็นคือพ่อๆ แม่ๆ FC เพิ่นอยากให้ เพิ่นฮัก เพิ่นหอมนะครับ ให้กำลังใจอีหล่า 10 บาท 20 บาทนะครับ 100 แล้วแต่ความรักที่เพิ่นมอบให้นะ พี่น้องบ่มี พี่น้องบ่เป็นหยังครับ พี่น้องบ่มีแต่รักอุ๋งอิ๋งด้วยใจแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ ไปขอถ่ายรูปกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้พี่น้อง หลายผู้หลายคนบอกสิไปถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งจะต้องมีเงินติดถงติดมือไปนะครับ เพื่อจะให้อุ๋งอิ๋งไปแลกกับการถ่ายรูป เซาคิดเซาพูดซะพี่น้อง มันบ่จริงครับ เจ้าเห็นคลิปนี้เจ้าสิฮู้เลยครับว่า อุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนแบบนั้นนะครับ และก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งเคยพูดเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อมาแล้วพี่น้องครับว่า ผู้ลางคนพ่อๆ แม่ๆ FC ผู้ลางคนนะครับ เบิ่งหมอลำแล้วซื้อตั๋วอิหยังแล้วแล้ว เงินติดกระเป๋า เหลือแต่ค่ารถเมือก็มีนะครับ เพิ่นมาเบิ่งด้วยใจ แต่เพิ่นก็ยังอยากให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพราะฉะนั้นแล้วบ่ต้องมาให้อีหล่าครับ อีหล่าเพิ่นว่าแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องให้อีหล่ามาถ่ายรูปกับอีหล่าก็ได้ นั่นคือกำลังใจแล้ว เพราะฉะนั้นนะพี่น้องนะ ให้เข้าใจตามนี้แล้วกันนะครับ มีหน่อยบ่ต้องให้นะครับ อีหล่าบอกไว้แล้วนะครับ เอาไว้ใช้ เอาไว้เป็นค่ารถเมือนะครับ นอกจากว่าเจ้าพอแล้วมีใช้หลายแล้วนะครับ อยากให้อีหล่าด้วยความเต็มใจนะครับ ก็เอาให้อีหล่าได้รางวัลน้ำใจนะครับ ให้ด้วยความรักและศรัทธาและเมตตาในตัวอีหล่าเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ผมเชื่อว่า FC หลายคนเป็นแบบนี้อีหลีนะครับ ให้อีหล่าด้วยความรักความเมตตานะครับ คลิปนี้เมื่อคืนนี้พี่น้องผมเห็นนะครับ ต้องขออนุญาตทางด้านเสี่ยนนท์นะครับ ขออนุญาตคลิปของเพิ่น ช่องของเพิ่น ขออนุญาตต้นฉบับได้นำมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง ผมเบิ่งแล้วนะครับ เบิ่งอีก เบิ่งแล้วเบิ่งอีกหลายรอบ กอเบิ่งแล้วกอเบิ่งอีกพี่น้อง สิ่งที่อุ๋งอิ๋งทำกับพ่อคนนี้พี่น้องครับ ไปเบิ่งกันพี่น้องว่าอีหล่าเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ผมคือประทับใจแฮงแท้เนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก่อนสิไปเบิ่งผมต้องกราบขออภัยนะครับ ถ้ากิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพนะครับ บ่มีเจตนาบ่ดีเนาะ ขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ พี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับ
งึดเนาะ งึด
เดินแล้วปุ๊บสิตกปั๊บ
ปาด ดนตรีสิ้นเสียงแล้วก็นำเลยนี่ไหม <laughs> พี่น้องแค่พวกไง สวัสดีครับ อยู่ไสครับ นครสวรรค์